ผมร่วงจนไม่มีผมต้องโกนหัวแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะออกไปไหนเลยเราก็อยู่แต่บ้านร่วงโดยที่ไม่มีสาเหตุแพทย์ก็บอกว่าเป็นโรคผมร่วงหย่อม
อืม
ก็ให้ยามามามาทานแล้วก็มาทาค่ะก็ไม่ดีขึ้นนะคะ จากคนที่เคยแบบออกไปไหนๆก็ก็ก็ไม่ก็ไม่ออกไปไหนเลยค่ะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านไปกลายเป็นคนเป็นเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะอาจารย์
อืม
ไม่ไปไหนพูดกับใครก็ร้องไห้ ไม่ บอกไม่ถูกเลยค่ะอาจารย์คนที่เคยออกไปไหนๆไปทำงานหรือไปทำอะไรแต่พอมาถึงวัน ที่เราแบบประสบปัญหากับผมร่วงจนไม่มีผมต้องโกนหัวแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะออกไปไหนเลยเราก็อยู่แต่บ้านอะดูดูใน ติ๊กต็อก หาดูพวกยาสระผมอีกอะค่ะก็ไปเจอ
อืม ครับ
อาจารย์ป๋องนี่แหละค่ะหัวล้านนี่มันก็ทุกข์ใจมากพออยู่แล้วอาจารย์บอกว่าไม่หลอกผมไม่หลอกหรอกครับคุณนัทลองซื้อไปใช้ดูก็ตัดสินใจซื้อมาใช้ หกเดือนค่ะอาจารย์ก็เริ่มเห็นผล ชัดว่าเออมันมีผมขึ้นมาเยอะแล้วก็เต็มหมดอะค่ะเต็มเต็มเต็มหัว
อืม
เปลี่ยนชีวิตใหม่ตายแล้วเกิดใหม่อาจารย์จริงๆแล้วไม่เคยคิดด้วยซ้ำไปอาจารย์ ว่าผมมันจะกลับมาได้อีก
อืม
ไม่ไม่เคยคิดเลยอาจารย์จริงๆไม่เคยคิดว่าจะมียาตัวไหนหรือมีอะไรอะ ที่จะทำให้ผมกลับมาได้อีกอะ
อืม ครับ
จนมาวันเนี้ยเราอยากออกไปไหนๆเพราะว่าเราไปเราก็เหมือนคนอื่นมีผมไม่ต้องมาใส่วิกไม่ต้องมาโพกผ้า ผมมันขึ้นเราก็กล้าออกมาพูดว่าเราใช้ดีจริงๆผลลัพธ์มันดีจริงๆลองเปิดใจหันมาใช้ Havilah คือได้ผลจริงๆอะค่ะผลลัพธ์ก็เนี่ยแหละค่ะ